ความสมหวังของคุณค่ะ คุณอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกุมตุลมิถุนนะคะ พฤษภค่ะ ชาวกองนี้เนี่ยคุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือเปล่า ขอพรจนเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ องค์เทพเทวีของพลังงานของเพศหญิงนะคะ ของพลังงาน feminine นะคะ เอ่อ คุณรู้ไหมว่าปาฏิหาริย์ความสมหวังของคุณเนี่ย ที่จะเกิดขึ้นในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ก็คือ สิ่งไหนนะคะที่คุณรอคอยมาค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะไปสู่จุดที่สมดุลนะคะ คุณจะได้รับโอกาสในการเปลี่ยนงาน ในการปรับความรู้สึก ในการปรับเปลี่ยนวงโคจรชีวิตนะคะ ย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ เปลี่ยนเป็นคนคนใหม่ที่เป็นคนคิดเยอะคิดมาก กลายเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็นิ่งมากขึ้นนะคะ เป็นคนที่เติบโตในเรื่องของการงาน การได้รับการเข้ารับตำแหน่งงาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เปลี่ยนย้ายงานไปเป็นผู้นำ เปลี่ยนย้ายงาน ย้ายที่อยู่อาศัยไปอยู่ใกล้ๆแฟน คนรักความรัก คนรักความรักทางไกลออนไลน์ หรือมีความแตกต่างกันเนี่ย จะมีการที่จะอยู่กันอย่างมั่นคง ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น มีการพูดคุย ปรับสถานะ ปรับระดับเลื่อนขั้นเลื่อนความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปอีกหนึ่งสเต็ป คุณจะได้รู้ความจริงบางอย่างนะคะ ความจริงต่างๆเหล่านั้นก็คือจะมีคนนะคะเข้ามาเป็น choice เป็นตัวเลือกให้กับคุณ พยายามให้กับคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยทำคุณเสียใจก็ได้ อาจจะเป็นคนที่ในอดีต หรือคนเก่าๆ หรือคนที่เขามีประเด็นกับคุณอยู่ก็ได้ เขาจะกลับมาขอเป็น choice เป็นตัวเลือกในชีวิตคุณใหม่ค่ะ แล้วก็จะเป็นปาฏิหาริย์เลยนะทุกคน มาขอพยายาม เพื่อที่จะอยู่ในชีวิตคุณใหม่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ให้ยังไม่ให้โอกาสหรือให้โอกาสแต่คุณก็ยังระแวงระแวดระวังนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณจะได้รู้ว่าวิบากกรรมที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการทดสอบเพื่อที่จะทำให้คุณและเขาได้อยู่ร่วมกันนะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนในเรื่องของงานมีโอกาสได้งานใหม่อย่างแน่นอน วันนี้โอลาไปก่อนแล้วนะคะ